จากถิ่นทุ่งนาน้อยอ้อยหนูข้ามเขตดงภูเข้าสู่เมืองวัง เป็นลูกหลานเลนผู้ไทยรักษาเอาไว้มรดกมูลมัง เป็นวัฒนธรรมสรรสร้างที่เหลือแอกอ่างก็คือพระธาตุนางลาวสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ FC ลุงพลด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 มกราคม 2564 นะครับตอนนี้ก็ ยังมีบางกลุ่มที่ เข้ามาตรวจสอบการสร้างองค์ปริจิตรนาคราชนะครับซึ่งเป็น ผม ปฏิญาณไว้ว่าจะ ช่วยปกป้องนะครับองค์ปริจิตรนาคราชนะครับ ทำไมองค์ ปริจิตรนาคราชสำคัญตรงไหนนะครับ ผมคิดว่าองค์ปริจิตรนาคราชนี่สำคัญ ในการเรื่องของการท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะเช่นเดียวกับพญาเต่างอยนะครับแล้วก็ เช่นเดียวกับ อนันตนาคราชนะที่นครพนมแล้วก็เช่นเดียวกับมุกดามหามุนีนะพญานาคที่เขามโลลมที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นอกจากนี้แล้ว ยังมีพญานาคอีกหลาย หลายองค์นะครับ พญานาคดียังไงนะวัตถุเคารพที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะไม่เกี่ยวกับความงมงายครับไม่เกี่ยวกับความงมงายอาจงมงายได้แต่สักวันก็ต้องตื่นนะครับแต่ว่า มีแล้วนะจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะเพียงแต่ว่าองค์ปาริจิตนาคราชนี่ไม่ได้เกิดจากการ ส่งเสริมจากภาครัฐเนื่องจากว่าการก่อสร้างเนี่ยไปด้วยความเร่งรีบนะครับ เจ้าพิธีในการบวงสรวงนั้นบอกว่าให้ทำแบบเร่งรีบก็เลยเร่งรีบแต่จริงๆแล้วไม่ต้องเร่งรีบก็ได้นะครับดำเนินการให้ถูกต้องนะครับก็คือไปขอจาก การส่งเสริมจากการท่องเที่ยวนะครับคล้ายๆว่าเดินตามหมาผู้ใหญ่แล้วเดินตามผู้ใหญ่แล้วหมาไม่กัดประมาณนี้นะครับ หลายรูปหลายเคารพที่เราทำมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆแบบนี้นะครับอนุสาวรีย์ต่างๆอนุสาวรีย์ต่างๆที่มีอยู่เช่นพญาพิชัยดาบหักนะครับย่าโมนะครับแล้วก็ ถ้าทางพุทธศาสนาก็มีพระศิวรีนะครับรวมถึง พระสังกัจจายนะครับ รูปปั้นของหลายอย่างเช่น รูปปั้นของ ใหญ่ต่างๆแบบนี้นะครับนก หัสดีวิจิตรแบบนี้นะครับหรือว่า เป็นในรูปแบบของบ้านเรือนหรือว่าสิ่งสวยงาม เช่นที่เก็บอัฐิของเกจิต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ อย่าได้หลงผิดตามคนบางคนเลยนะครับ บางคนก็แก่ชรามากแล้วก็ โกรธคนหนึ่งก็ตีผมตีพายไปหมดทุกอย่างมันอยู่ที่การเจรจาการตกลง นะครับถอยได้ถอย ยอมได้ยอมนะครับผม อย่าถึงขั้นต้องทุบเลยเพราะว่ามันจะกระเทือนหลายฝ่ายนะครับ ผมเองก็ อยากจะชี้แจงทุกท่านว่ายังมีรูปเคารพอีกหลายรูปเช่น นางเงือกนางผีเสื้อสมุทรนะครับ หรือว่ารูปต่างๆเช่นไอ้ไข่นะครับแบบนี้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับก็เช่นกันนะครับหลวงปู่ทวดก็เป็นเทพสักการะที่เราเคารพกันพระอาจารย์โตแบบนี้ก็เช่นกันครับผมก็เป็น รูปเคารพ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับอย่างหลวงปู่ทวด หลวงปู่โตนี่ท่านก็ ละสังขารนานแล้วนะครับท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับผมแต่ว่าชาวบ้านเชื่อถือก็เกิดการท่องเที่ยวนะครับเกิดการเอาสินค้าไปขายแบบนี้นะครับก็จะทำให้ทุกคน สามารถที่จะมี ช่องทางการทำมาหากินมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับองค์ปาริจิตนาคราชนี้ก็ เป็นรูปเคารพนะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวผมไม่สงสัยว่ารูปเคารพนี้จะแข็งแรงหรือไม่นะครับเพราะว่าผมเองก็ไปถึงพื้นที่ติดตามแล้วนะคือเหล็กใส่เยอะมากนะครับคือเยอะเกินความจำเป็นด้วยนะครับที่จะใส่นะครับไม่แข็งแน่นอนนะครับผมแข็งมากๆครับผมแข็งแกร่งมากๆไม่ล้มไม่อะไรแน่นอนแล้วก็เป็นรูปเคารพนะครับผม การที่ องค์ปาริจิตออกมาสวยงามยิ่งผมต้องปกป้ององค์ปาริจิตนาคราชให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีความเห็นแย้งอย่างถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการพูดนะครับแต่ถ้าหากว่ามีกำลังขึ้นมานะครับผมก็จะดำเนินการ ให้ถูกในรูปแบบของทางกฎหมายนะครับซึ่งทำให้ถูกอย่างแน่นอนนะครับทำให้ถูกทำให้ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการก่อสร้างการทุกอย่างเนี่ยชอบแล้วนะครับและรูปปั้นแข็งแรงมากแล้วก็สวยงามมากนะครับเพียงแต่ว่าท่านอยากให้คนคนหนึ่งลดบทบาททำไม ไม่เจรจาอย่างลับๆล่ะครับว่าต้องลดบทบาทลงนะแบบนี้นะครับ อย่าให้ถึงขั้นต้อง ทุบพญานาคเลยนะครับผมเพราะว่า มันจะกระเทือนหลายฝ่ายนะครับนี่คือการออกมาแถลงการ ด้วยภาษาที่สุภาพที่คนคนหนึ่งที่มีความศรัทธาต่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะทำได้นะครับแต่ถ้าหากว่า ท่านไม่ทำตามนะครับท่านยัง ขึงขัน ใช้ วิธีที่ไม่เป็นธรรมที่จะมาทุบทำลายเพียงแต่สิ่งสิ่งเดียวทั้งที่สิ่งที่เหมือนกันเช่นพญา อนันตศักดิ์นคราชที่นครพนม หรือพญานาค มุกดามุนีนาคราชนะที่วัดเขามโนรมหรือพญานาคอีกหลายอย่างเช่นพระธาตุเจดีย์ต่างๆก็ล้วนแต่เป็นสิ่งเคารพทั้งสิ้นนะครับหลายรูปหลายอย่างก็ไม่ได้มีใบอนุญาตแต่ว่าถ้าจะทำให้ถูกต้องก็มีได้เพราะว่าสิ่งที่ทำนั้นมันแข็งแรงเกินมาตรฐานทางวิศวกรด้วยซ้ำนะครับผมมั่นใจเช่นนั้นเลยนะครับสามารถที่จะ ให้เขาเขียนแบบย้อนหลังได้นะครับทำให้ถูกต้องได้ อะไรที่ยังไม่ได้ขอการส่งเสริมจากการท่องเที่ยวก็ขอได้เพียงแต่ว่าตอนนี้การท่องเที่ยวก็ไม่กล้าออกมาแหละ ทางสื่อก็ต้องลดบทบาทไปนะครับลดบทบาทลงทางคนที่มีข้อขัดแย้งกับตัว คุณลุงพลนี่ทุกอย่างจบได้ด้วยการ เจรจาต่อรองนะครับว่าเราต้องทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่ ตีพรมตีพาย จะทำร้ายจิตใจของคนที่เคารพพญานาคนะครับพญานาค ปาริจิตนาคราชนี้ ไม่ได้สร้างมาด้วยเงินของลุงพลนะครับ สร้างมาด้วยเงินของ FC ต่างๆผมก็บริจาคด้วยนะครับแต่ว่าบริจาคไม่มากก็เท่าที่ผมสะดวกและไม่ทำให้ผมลำบากนี่แหละครับงั้นได้เลยว่า ทุกอย่าง จบได้กันที่เจรจาสิ่งที่ยุ่งยากยิ่งใหญ่มากกว่านี้ก็ยังจบที่การเจรจาหวังว่าทุกท่านกับปาริจิตนาคราชท่านก็อยากได้ยอดทางธุรกิจยอดเข้าไปดูเข้าไปตามชมแต่ถ้าหากว่ามีคนรายงานเกี่ยวกับความไม่ชอบพาของท่านนะฮะทาง YouTube ก็ไม่จ่ายรายได้ให้ท่านนะครับท่านก็ขาดรายได้ไปอย่ากระนั้นเช่นนั้นเลยนะครับ ทุกอย่างจบได้ที่การเจรจาการพูดคุยกันนะครับทุกฝ่ายนะครับคนที่ขัดแย้งหลักๆกับ ตัวคุณลุงเองก็มีแค่2แหล่งแค่นั้นเองครับ2แหล่งนั้นเองก็แตกต่าง ที่มาแต่ว่ารวมกันตีครับไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับเพราะว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาเองนะครับท่านก็อยากประสบ ทางธุรกิจของท่านนะครับแต่ถ้าท่านเลือกที่จะทำลายพญานาคนี้ผมเกรงว่าธุรกิจของท่านจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับและอาจจะทำให้ท่านขาดรายได้ขาดโอกาสด้วยนะครับสำหรับ คนที่อยู่ในชมรม ก็ท่านก็อยากได้รับความรับน่าเชื่อถือจากประชาชน แต่ถ้าหากว่าท่านทำลายพญานาคนี้ท่านแน่ใจหรือว่าจะได้ใจจากประชาชนนะครับอาจจะได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าโอเคละ ประเทศไทยก็มีคนนับถือหลายศาสนาหลายความเชื่อนะครับก็อย่าให้พูดเลยนะครับผมก็มีข้อเห็นแย้งในเรื่องของความเชื่อต่างๆนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เห็นแย้งท่านแต่ถ้าหากว่าท่านมาทำลายเกี่ยวกับ องค์พญานาคนะฮะซึ่งผมเองมุมมองในความเชื่อเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจ ผมก็มีความเชื่อเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำลายความเชื่อของท่านในรูปแบบอื่นในศาสนาอื่นในความเชื่ออื่นนะฮะ ผมก็สงวนสิทธิ์ไว้ไม่ได้พูดไม่ได้วิจารณ์ ท่านคงจะเข้าใจนะฮะทุกคนต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับคลิปนี้ก็ผมก็ไม่อยากให้ยาวจนเกินไปนะครับ หวังว่าท่านที่เกี่ยวข้องคงรู้คงจะให้ที่ยืนของคนอื่น นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a Better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Better day. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.